เริ่มชั้นหนึ่งนะครับก็ไปเริ่มกันที่สนามมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตนะครับเป็นการแข่งขันคู่ระหว่างสิงโตน้ำเงินทองอาร์แบค เอฟซี นะครับอันดับ 14 ของตาราง ในชุดสีเข้มนะครับพบกับทางด้านของวัวชนแดนใต้ครับ Songkhla FC อันดับ 7 ครับ นาทีที่ 13 นะครับ จังหวะนี้นะครับทางด้านของวิทยวัฒน์เอี่ยมรำครับ ก็มาทำประตูให้กับสงขลานั้นขึ้นนำไปก่อนอย่างรวดเร็วนะครับ 1-0 และก็จบครึ่งแรกสกอร์นี้ไป เข้าสู่ครึ่งหลังนะครับ เจ้าถิ่นก็พยายามบุกหนักก็หวังจะทวงประตูคืนนะครับจนเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับ นาทีที่ 94 นะครับเนี่ยฮะผู้เล่น ทีมเยือนก็มาทำแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษนะครับ ก่อนที่อิบาโกมิลินดิมิทรีครับ รับมาที่สังหารเข้าไปจบเกมครับแบ่งแต้ม 1-1 นะครับเสมอกันไป ขณะที่ผลการแข่งขันอีกคู่หนึ่งนะครับ จุฬายูไนเต็ดครับก็เสมอกับนครปฐม FC ไป 2-2 นะครับ